สวัสดีครับ ภูฟ้าบ้านไม้น็อคดาวน์นะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับ ที่เราติดตั้งอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ บ้านหลังนี้ก็ปกติก็จะเป็นขนาด9x9 นะครับแต่ลูกค้า จะตัดลงมาเป็น9x8 เมตรนะครับแต่ห้องก็ยังเหมือนเดิมก็คือ3ห้องนอน1ห้องน้ำเหมือนเดิมนะครับ การมุงคุมบันไดเราก็ไม่ได้คุมบันไดด้านนอกนะครับเพราะว่า ลูกค้าจะเอาบันไดเข้าในตัวบ้าน ทีนี้เราก็เปลี่ยนแปลง ให้ลูกค้าได้หมดนะครับเปลี่ยนแปลงให้ลูกค้าได้ทุกแบบ แต่ลูกค้าออกแบบมาเราทำได้หมด เดี๋ยวพา ขึ้นไปดูด้านบนก่อนนะครับ ถ้าทางเดินเราก็จะเดินขึ้นข้างในตัวบ้านนะครับ เดินขึ้นข้างในตัวบ้าน จะเป็นพักชานบันได ครับ บันไดก็กำลังแต่งสีกำลังทำสีบันไดจะเสร็จหลังเพื่อนทุกหลังนะครับ ก็บันไดประมาณเมตรหนึ่ง ทั่วไปนะครับไม่ใช่บันไดปิด บันไดเมตรหนึ่ง นะครับเดินขึ้นมาก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้าน ระเบียงหน้าบ้านก็จะมีโซฟาทั้งหมดอยู่3ตัวนะครับ แล้วก็ เป็นระเบียงที่นั่งชมวิวได้นะครับ นั่งชมวิวชิลๆ ตัวมุงบันไดเราไม่ได้มุงออกไปนะครับเพราะว่าบันไดอยู่ข้างในแล้วก็ทำเป็น หมวก นะครับ ทำคลุมบันไดทำคลุมโซฟาคลุมที่นั่ง เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในก่อนนะครับ เข้าข้างในประตูบ้านก็จะเป็นประตูบานเลื่อนนะครับบานสไลด์เหมือนเดิม นี่นะครับข้างในห้องโถง ภายในห้องโถงก็จะ เป็นฝ้าไม้ ทั้งหมดนะครับในห้องโถง สไตล์เราก็จะทำเป็น ฝ้าไม้ มันจะได้ดูเหมือนกันหมดนะครับผนังไม้ฝ้าไม้ ห้องโถงจะดูดีนะครับเป็นไม้ประดู่ ห้องโถงจะดูดี ถ้าเป็นฝ้าไม้ทั้งหมดกับผนังเป็นฝ้าไม้เป็นไม้ นี่มาดูห้องแรกนะครับ ห้องแรกก็จะเป็นห้องเล็กๆ ลูกค้าออกแบบให้ เป็นขนาด 2 เมตรคูณ 3 เมตร เป็นห้องพระนะครับ นะฮะเป็นห้องพระ อยู่หน้าบ้าน เป็นห้องพระ ลูกค้าอยู่ไม่หลายคนนะครับ อยู่ครอบครัว นี่ก็จะเดินออกมาอีกเป็นห้องถัดมาก็จะเป็นห้องนอน นี่ครับเป็นห้องนอน ห้องนอนขนาด 3 เมตรคูณ 4 เมตรนะครับ ห้องนี้จะใหญ่ เป็นห้องนอนใหญ่นะครับ ฝ้าไฟเราทำให้เรียบร้อย พื้นเราลงเงาสวยงามแล้วนะครับ ปลั๊กไฟมีทุกจุด ฝ้าไฟสวยงาม สังเกตได้นะครับ ลูกค้าจะไม่เอาเป็นฝ้าหลุมนะครับ จะเป็นฝ้าตัดเรียบไปเลย นะครับ ลูกค้า ไม่ชอบฝ้าหลุมก็จะเป็นฝ้าตัดเรียบ ทุกหลังเราทำก็จะเป็นฝ้าหลุมทั้งหมด แต่หลังนี้ ลูกค้าจะเอาเป็นฝ้าเรียบนะครับ ด้านหลังมาก็จะมีหน้าต่าง เดินตรงข้ามกันมาก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ที่เข้าง่ายนะครับ ห้องน้ำอยู่บนบ้านจะมีทุกหลังนะครับของเรา ห้องน้ำหลังนี้จะเป็น 2 เมตร คูณ 3 เมตรนะครับ ห้องน้ำกว้าง เราเทปูนเรียบร้อย ติดตาข่ายเรียบร้อย ฝ้าไฟเราทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าก็แค่รอติดกระเบื้องกับสุขภัณฑ์เป็นอันเสร็จสิ้น นี่ก็ห้องน้ำเรานะครับ จะเดินออกมาจากห้องน้ำ ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง นะครับสำหรับห้องนอนใหญ่ เราเดินดูก่อนนะครับ นี่นะครับ ห้องนอนใหญ่ก็ 3 เมตรคูณ 4 เมตรนะครับ ห้องนี้ก็จะใหญ่เหมือนกัน นะครับ 3 เมตรคูณ 4 เมตร ห้องจะกว้าง ห้องนอน 2 ห้องนอนนะครับ แล้วก็ห้องพระ 1 ห้องน้ำ 1ไม่มีห้องครัวบนบ้านนะครับ หลังนี้ก็จะทำลูกค้าจะทำห้องครัวด้านล่าง เป็น 2 ห้องนอน 1 ห้องพระ 1 ห้องน้ำ พื้นยังไม่ได้ลงเงานะครับ ยังไม่สวย เพราะว่าเรามารีวิวก่อนที่จะลงเงา บ้านของเราทุกหลังนะครับ ก็จะ รีวิวให้ดูสดๆ รีวิวให้ดูตามสภาพของตัวบ้านนะครับ เห็นกันชัดๆเลย เราไม่ได้รีวิวที่จะ action มากนะครับ ดูผิวเนื้อไม้สวยงาม เดินออกมานะครับเป็นจากห้องโถงก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้าน ครับระเบียงหน้าบ้าน สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับแบบสไตล์อีกแบบหนึ่งก็จะเป็น ขนาด 8 เมตรคูณ 9 เมตรนะครับไม่เต็ม9คูณ9ลูกค้าจะลด ห้องลงเพราะว่าลูกค้า ใช้ห้องไม่เยอะนะครับ ด้านล่างนะครับเวลาเราเดินลงมาบันไดนะครับก็บันไดจะอยู่ในตัวบ้าน ด้านข้างนี้ลูกค้าจะก่อเป็น ปูนนะครับอยู่ชั้นล่างได้ บ้านหลังนี้ก็จะยกสูง2 เมตร 50 พอดีสวยงามนะครับ เสาปูนก็หน้า7พอดีสวยงาม ด้านล่างเราก็ตีถักให้อย่างดีนะครับ เหมือนเดิมสไตล์เดียว เป็นคานรับน้ำหนักก็จะเป็นคานคู่นะครับ ตีถัก ไม่มียวบยาบนะครับ บ้านของเราไม่มียวบยาบเพราะตีถักถี่มาก ชมด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ ภูฟ้าบ้านไม้น็อคดาวน์เรานะครับเราก็ทำให้ตามใจลูกค้าที่อยากจะได้นะครับ เราสามารถที่ปรับเปลี่ยนรูปแบบ แล้วก็ปรับเปลี่ยนที่จะ ทำห้องขนาดเท่าไหร่ก็ได้ หรือจะอยู่ กี่ห้องก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะสร้างได้และก็ทำได้หมดเลย เราจะรีวิวให้ลูกค้าดูทุกหลังทุกครั้งที่เรา ติดตั้งนะครับ ภูฟ้าบ้านไม้น็อคดาวน์เข้าไปติดตามใน YouTube ในเพจภูฟ้าบ้านไม้น็อคดาวน์ด้วยนะครับ อยู่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ขอบคุณมากนะครับสำหรับลูกค้าที่ติดตามขอบคุณมากนะครับสำหรับ คนที่ กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ